มะเร็งระยะที่4มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย
ฮะ น้องพอใจเป็นมะเร็งเหรอครับพี่น้องครับ
ทีเนี้ย เชื่อพี่ฉางจิงลู่หรือยัง ฮะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ลูกชายตายินแห่งบางโกกไม้แดง อาจได้BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
ตั้งแต่ต้นปีมานี่เรื่องราวพลิกผันหลายอย่างเลยนะครับ พี่เป็นต่อบอกเลิกน้องยาดามาคบกับพี่ทิพย์โดยที่เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าพี่ทิพย์ร้องไห้มาทำไม แล้วเพราะอะไรพี่เป็นต่อถึงเลิกกับน้องยาดามาคบกับพี่ทิพย์ได้พี่ทิพย์ตัดสินใจคบกับพี่เป็นต่อทันทีเลยเพราะอะไรประเด็นเหล่านี้น่าจะลากยาวๆนะครับใน EP ที่แล้วน้องชมพูเธอกลับมานะเธอเลิกกับพี่หนึ่งแล้วครับมีลูกติดคนหนึ่งฮะเธอนัดพี่วอกมาที่บางบาตอนแรกก็คิดว่าจะมีซัมติงเกิดขึ้นแต่แล้วเธอบอกว่าเธออยากเป็นโสดต่อไปครับในเรื่องของพี่ยมกับเจมินที่แอบกินกันตอนนี้เจมินก็ดันเผลอพูดความลับนี้ออกไปแล้วนะครับเรื่องราวหลายอย่างยังพันพัวอีลุงตุงนางกันอยู่แต่ทำให้เราเริ่มคิดแล้วนะครับว่ามันอาจไปถึงจุดสิ้นสุดของซิทคอมเรื่องนี้แล้วนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะครับเรื่องราวน้องพอใจคงต้องวนกลับมาในเรื่องความรักอีกแน่นอนครับผมแต่ในคลิปนี้เราจะไปคุยกันต่อในเป็นต่อ EP ที่ 4 กันนะครับจากตัวอย่างที่ออกมาน้องพอใจมีเรื่องกุ้มใจอยู่นะครับแต่เป็นเพราะพี่ยมเป็นคนมาบอกพี่เป็นต่อมันเลยทำให้เราสงสัยเรื่องราวไม่ชอบมาพากลอยู่ทีเดียวครับยังมีเรื่องของน้องเมลี่ที่ต้องการเลิกกับพี่ก๊อฟอีกนะครับจะออกมายังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อครับก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เวอร์ไปไปต่อ
ไม่เวอร์เว้ยชีวิตน้องสาวกูทั้งคนให้กูต้องขายไตเพื่อมารักษากูก็ยอม เอาไงเมย์
เรื่องราวเริ่มต้นที่ BKL ครับผมสามชั่วเดอะแก๊งก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะครับโดยเฉพาะพูดคุยเรื่องของน้องชมพูซึ่งพี่วอกเองก็กำลังจะเดินหน้าที่จะจีบน้องชมพูอย่างจริงจังแล้วล่ะครับใน EP นี้เริ่มเอาชื่อภาษาจีนมาพูดคุยกันเยอะมากนะครับเสี่ยวจูจูแล้วก็เสี่ยวอะไรนั่นแหละครับก็เป็นชื่อของพี่ทิพย์กับพี่เป็นต่อครับตอนนี้มันลามมาถึง3ชั่วเดอะแก๊งแล้วนะครับพี่ยมได้ชื่อว่ายีราฟครับเพราะว่ามีเมียเป็นยีราฟนะส่วนพี่วอกได้ชื่อว่าหอยหวาน <laughs> เพราะตัวเองชอบเรื่องแบบอย่างว่านะครับพี่อู๊ดมีเมียเป็นช้างก็เลยได้ชื่อว่าช้างนั่นแหละครับแต่ผมไม่พูดภาษาจีนแล้วกันนะครับมันแปลภาษาไทยว่าอย่างนั้นครับผม ส่วนชื่อทั้งหมดที่ได้มาก็พี่เป็นต่อนะครับเป็นคนตั้งให้ซึ่งไปเอาความรู้จากภาษาจีนมาจากไหนก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆก็รู้ภาษาจีนเฉยเลยครับหรือมันอาจจะเป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่พี่เป็นต่อที่เรารู้จักครับ อาจจะเป็นพี่เป็นต่อที่มาจากจักรวาลคู่ขนานหรือเปล่า <laughs> สงสัยจะดูหนักเครียดจัดนะครับเลยเพี้ยนไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ไม่มีจักรวาลคู่ขนานอะไรหรอกครับเขาก็เติมนู่นเติมนี่มาตามภาษาความไม่สมเหตุสมผลไปเรื่อยนั่นแหละครับพอพี่เป็นต่อออกไปจากที่นั่นเพื่อไปประชุมน้องพอใจก็เดินเข้ามาพอดีครับพอใจมีเรื่องอยากจะปรึกษาแต่คนที่ปรึกษากลับกลายเป็นพี่ยมครับ น้องพอใจอยากปรึกษาพี่ยมนี่ก็แสดงว่าน้องพอใจก็มีแผนอยู่แล้วล่ะครับเพราะคนที่จะคิดแผนชั่วๆได้ก็น่าจะเป็นพี่ยมนี่แหละเก่งที่สุดครับผมตอนนี้พี่ยมกับน้องพอใจเลยพากันออกไปข้างนอก ไปพูดคุยเรื่องราวที่พอใจมีความทุกข์นั่นแหละครับจากนั้นสามชั่วเดอะแก๊งก็ลงมาที่มินิมาร์ทพี่ยมนัดพี่เป็นต่อมาบอกเรื่องราวของน้องพอใจครับดูซีเรียสมากเลยนะเมื่อตัดมาบนคอนโดน้องพอใจนั่งรออยู่ที่โซฟาแล้วครับพี่เป็นต่อเห็นน้องก็เข้าสวมกอดทันทีจนสุดท้ายทุกคนได้รู้ว่าน้องพอใจเป็นมะเร็งขั้นที่3ครับปรบมือสิครับรออะไรอ่ะ <laughs> ปรบมือที่มันใช้แผนแบบนี้นะ <laughs> จริงๆไม่ควรเอาเรื่องมะเร็งมาพูดหรอกนะครับเพราะว่าเอาจริงมันก็กระทบกระเทือนใจแฟนคลับของน้องพอใจหรือคุณพิมพ์อยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเธอเคยเป็นมะเร็งรังไข่ต่อสู้กับโรคนี้มาถึง2ปีเลยนะดีนะที่เธอเอาชนะมันมาได้ครับผมแต่ก็เอาประเด็นนี้มาเล่นอีกผมว่าจุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เอาเถอะครับมันอาจเป็นการแก้เคล็ดอะไรบางอย่างพอน้องพอใจบอกว่าเธอเป็นมะเร็งผมก็ไม่รู้สึกตกใจเลยนะครับผมกลับรู้สึกว่าไอ้สักกรินมันมีแผนอะไรอย่างแน่นอนสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะน้องพอใจและไอรินมันพยายามที่จะใช้สถานการณ์นี้ในการที่จะทำให้พี่เป็นต่อเนี่ย พูดถึงว่าเหตุผลอะไรถึงกลับมาคบกับพี่ทิพย์ครับซึ่งสุดท้ายแล้วพี่เป็นต่อจับได้ในขณะที่แกกำลังเข้าห้องน้ำแกแอบฟังเขาคุยกันครับพอรู้ความจริงก็แกล้งเนียนไปต่อครับพี่เป็นต่อแสดงความเป็นห่วงเป็นใยน้องตัวเองเป็นอย่างมากบอกอยากจะพาไปตรวจพูดถึงขั้นว่าถ้าพอใจเป็นมะเร็งจะขายไตเพื่อรักษาพอใจอย่างนั้นเลยครับ จนพอใจรู้สึกซาบซึ้งเลยไม่อยากหลอกพี่ชายอีกแล้วจึงเปิดเผยความจริงครับเธอก็ถามพี่เป็นต่อว่าจริงหรือเปล่าถ้าน้องเป็นมะเร็งเนี่ยจะขายไตช่วยน้องทันทีพี่เป็นต่อตอบทันทีเลยครับว่าไม่ <laughs> สรุปแล้วแสบพอกันทั้งพี่ทั้งน้องครับสุดท้ายบทสรุปตรงนี้คือเรายังไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อกับพี่ทิพย์ทำไมถึงกลับมาคบกันที่สำคัญทำไมต้องเลิกกับคุณยาดาทันทีครับหาเหตุผลมาดีๆนะไม่งั้นเละเป็นโจ๊กแน่นอนครับผมส่วนทางฝั่งผู้หญิง
ตัวเองพูดมากอะ
เขาจะพูดให้น้อยลง
พูดเพราะด้วย
กูจะพูดให้น้อยลงก็ได้อิสระ
อยู่ที่บางบากันครับเจมินนัดทุกคนมามีพี่ทิพย์พี่ก๊อฟน้องเหมยลี่อยู่ที่นั่นครับส่วนพี่หมอนก็ตามมาสมทบอีกทีระหว่างนั้นน้องเหมยลี่อยากให้พี่ก๊อฟออกไปจากบางบาก่อนครับเพื่อเธอจะทำอะไรสะดวกขึ้นบอกให้พี่ก๊อฟช่วยไปเอา power bank อยู่ที่รถฮะระหว่างที่พี่ก๊อฟออกไปเธอก็ถามพี่ทิพย์ว่าอยากจะเลิกกับพี่ก๊อฟทำยังไงถึงจะไม่บาปฮะ <laughs> เหมือนในตัวอย่างเลยล่ะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะที่น้องเหมยลี่อยากเลิกพี่ก๊อฟ คือมันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะว่าอีพี่ก๊อฟมันเป็นแบบนั้นอ่ะนะซึ่งจังหวะนั้นพี่จวบแกได้ยินด้วยฮะพอพี่ก๊อฟกลับมาพี่จวบก็เลยไปบอกกับพี่ก๊อฟว่าน้องเหมยลี่อยากเลิกกับแกครับเท่านั้นแหละครับพี่ก๊อฟไม่ปกติเลยนะไม่เหมือนเดิมเลยนั่งอยู่ทำตัวไม่ปกติจนทุกคนรู้สึกว่าพี่ก๊อฟเป็นอะไรกันแน่ระหว่างนั้นเจมินกับน้องเหมยลี่ก็พยายามที่จะมอมเหล้าพี่ทิพย์เพื่อให้พี่ทิพย์คลายความลับออกมาเรียกว่าใช้แผนเดียวกับน้องพอใจเลยนะครับถึงแม้จะคนละแบบแต่ลักษณะและวัตถุประสงค์ไม่ต่างกันครับพยายามแล้วพยายามอีกพี่ทิพย์ก็ไม่ยอมดื่มครับและพี่ก๊อฟก็ยังไม่รู้ว่านี่เป็นแผนของน้องเหมยลี่กับเจมินสุดท้ายพี่ก๊อฟโวยวายออกมาแผนการทุกอย่างก็เลยแตกครับก็เลยไม่ได้คำตอบอยู่ดีว่าพี่ทิพย์ทำไมถึงเลือกกลับมาคบกับพี่เป็นต่อครับช่วงท้ายของ EP ทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่นามินิมาร์ทฮะจังหวะนี้พี่หมอนดันได้รู้ว่าพี่ยมกับเจมินแอบกลับมากินกันอีกแล้วครับพี่หมอนได้รู้เรื่องอะไรเด็ดๆอยู่เรื่อยนะครับแล้วพอมาพบกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็คาดคันว่าทำไมสองคนมาเวลาใกล้เคียงกันเลยแอบกินกันหรือเปล่าแถมพี่ยมดันเสือกหอมเจมินแล้วแป้งก็ติดอยู่ที่จมูก สรุปแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเผยครับผม <laughs> การมาพบกันทั้งหมดในครั้งนี้พี่เป็นต่อต้องการเฉลยว่าจริงๆแล้วทำไมถึงกลับมาคบกันแกบอกว่าก่อนที่ทิพย์จะไปอังกฤษเนี่ยสองคนได้อยู่ด้วยกันแล้วก็เลยคุยกันว่าถ้าพี่ทิพย์มีความรู้สึกว่ายังชอบพี่เป็นต่ออยู่ถ้ากลับมาก็ขอให้กลับมาคบกันแค่นั้นเลยครับคือมันดูไม่ make sense อะไรสักอย่างครับ <laughs> คือดูมันประหลาดประหลาดมากๆเอาจริงๆนะมันไม่เคลียร์หรอกเจมินแกก็รู้ว่ามันไม่เคลียร์แกก็เลยบอกว่ามันไม่จริงหรอกยังไงต้องสืบให้ได้ว่าทำไมสองคนนี้กลับมาคบกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
เป็นต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวะตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่ 20 ปียังไม่พอ คิดถึงวันแรกที่ได้พบกันความทรงจำดีๆ มันไม่เคยเลือนลางจากประถมมัธยม